แม้ว่าน้ำท่วมในหลายพื้นที่ของจังหวัดปัตตานีจะเริ่มดีขึ้น แต่ว่าที่ตำบลเขาตูมอำเภอยะรัง ชาวบ้านกว่า 150 ครอบครัวเวลานี้ต้องอาศัยเต็นท์พักอยู่บนถนนนะคะ อีกปัญหาหนึ่งที่เกิดขึ้นในเมืองปัตตานีก็คือข้าวของเสียหายจนกลายเป็นขยะน้ำท่วมค่ะ เวลานี้ทางเทศบาลเร่งจัดเก็บขยะหลายพันตัน เพื่อเคลียร์พื้นที่ให้แล้วเสร็จภายใน 2 วัน ติดตามเพิ่มเติมกับคุณติชิลาพุทธสารพันธ์รายงานสดมาจากอำเภอเมืองปัตตานี คุณติชิลาเชิญค่ะ
แม้จะมีขยะหลายพันตันจากน้ำท่วมในครั้งนี้นะคะแต่ว่าทางเทศบาลเมืองปัตตานีมั่นใจค่ะว่าบ่อขยะที่มีอยู่นั้นจะเพียงพอที่จะรองรับขยะได้ทั้งหมดนะคะแต่ว่าสิ่งที่น่าเป็นกังวลนั่นก็คือขยะที่อยู่ในทะเลที่ลอยไปในช่วงน้ำท่วมค่ะ จากปกติในเขตเทศบาลเมืองปัตตานีจะมีขยะประมาณ 20 ตันต่อวันนะคะแต่ว่าวันนี้ขยะที่เกิดจากน้ำท่วมนานกว่า 5 วันทำให้ปริมาณขยะมีมากกว่า 200 ตันค่ะเจ้าหน้าที่เทศบาลเมืองปัตตานีจึงต้องใช้รถตระเวนเก็บตั้งแต่ช่วงน้ำยังไม่ลดมากนักเพื่อลดภาระในการเก็บในคราวเดียวและป้องกันการเน่าเสียของขยะนะคะที่จมอยู่ใต้น้ำหลายวันพร้อมขนย้ายภูเขาขยะเหล่านี้ไปทิ้งยังบ่อขยะของเทศบาลในอำเภอยะริงที่ยังเพียงพอที่จะรองรับค่ะแต่ก็ต้องยอมรับนะคะว่าในช่วงที่ผ่านมาขยะนั้นเป็นปัญหาใหญ่ในการระบายน้ำที่ท่วมสูงและยังกลายเป็นขยะในทะเลเพราะว่าน้ำนั้นได้พัดลอยไประหว่างน้ำท่วมค่ะ
ปรากฏว่าสูบสัก 2-3 ชั่วโมง เราต้องใช้คนดำน้ำเพื่อเอาขยะออก เพราะขยะเยอะจริง ๆ นะครับ วันนี้อยากจะบอกผมพูดเรื่องขยะตลอดเมื่อสัมภาษณ์ที่ไหนผมพูดเรื่องขยะ เพราะขยะนี่เป็นตัวปัญหาทำให้เกิดความเสียหายที่เราคาดไม่ถึง ถ้าเราให้คนดำน้ำซึ่งมีความเสี่ยงไม่เสี่ยง แต่เราจำเป็นต้องทำถ้าเครื่องจักรเราเดินไม่ได้เนี่ยน้ำเราคงแช่ไว้นานถ้ามีปัญหา
เจ้าหน้าที่เทศบาลเมืองปัตตานีเร่งมือฉีดล้างถนนมะกรูดซึ่งเป็นย่านการค้าที่สำคัญหลังน้ำที่เข้าท่วมกว่า 1 เมตรลดระดับลงแล้วนะคะเพื่อเคลียร์พื้นที่ในเขตเทศบาลให้ได้ภายใน 2 วันค่ะ เช่นเดียวกับโรงเรียนเทศบาล 2 ภายในวัดตานีนรสโมสรที่ถูกน้ำท่วมนะคะวันนี้ครูและเจ้าหน้าที่เทศบาลก็เร่งมือฉีดน้ำทำความสะอาดเพื่อกลับมาเปิดเรียนให้เร็วที่สุดค่ะ
ค่ะจนถึงบันไดขั้นสุดท้ายของอาคารแต่ดีว่าปริ่มๆยังไม่ทันขึ้นอาคารแต่ก่อนหน้านี้พอโรงเรียนจะสั่งปิดนี่เราก็ตัดไฟตัดอะไรหมดเลยค่ะ ก็เด็กๆวันจันทร์อังคารพุธนั้นยังมาโรงเรียนได้อยู่นะพอน้ำเริ่มเยอะขึ้นเยอะขึ้นโรงเรียนก็สั่งปิดเรียน
แต่สำหรับชาวบ้านบาซาปาแยตำบลเขาตุ่มอำเภอยะรังนั้นฝันร้ายยังไม่ผ่านพ้นไปนะคะเพราะว่าจนถึงตอนนี้ชาวบ้านกว่า 150 หลังคาเรือนยังคงต้องอาศัยเต็นท์พักบนถนนสายยะลาปัตตานีมานานกว่า 9 วันแล้วค่ะเพราะว่าน้ำยังท่วมบ้านนะคะบางเต็นท์นั้นมีมากกว่า 1 ครอบครัวนะคะอยู่ร่วมกันเพราะว่าเต็นท์นั้นไม่เพียงพอและเริ่มขาดน้ำดื่มอย่างหนักค่ะ
ลำบากจริงๆแต่ว่าอันดับแรกถ้าแถวนี้จะพูดถึงว่าไอ้เรื่องเสบียงอะไรน้ำอันดับแรกเลยเพราะว่าบ่อจมหมดเลยบ่อนั้น
ก็คือขาดแคลนน้ำดื่มตอน
แค่น้ำใจจริงๆเราบอกภาษางานทุกที่ก็ให้น้ำมาก่อน ไอ้พวกเสบียงอาหารอะไรก็ถ้ามาก็ดีแต่ว่าน้ำที่สุดเลยน้ำนี่เพราะบ่อมันจมหมดเลยบ่อนั่น
และจากการสำรวจตลอดแนวถนนในตำบลเขาตูมนะคะพบว่าในเส้นทางจากยะลาไปยังจังหวัดปัตตานีบางส่วนระดับน้ำนั้นเริ่มลดลงนะคะชาวบ้านบางคนตัดสินใจขายอุปกรณ์ไฟฟ้าที่เสียหายให้คนรับซื้อของเก่าราคาถูกเพื่อหาเงินมาใช้จ่ายค่ะแต่ว่าอีกฝั่งของถนนที่บ้านอยู่ในที่ลุ่มต่ำกว่าพื้นถนนบ้านหลายหลังยังจมอยู่ใต้น้ำค่ะ และภาพที่คุณผู้ชมเห็นนี่ก็คือบริเวณแม่น้ำปัตตานีนะคะอย่างที่เห็นว่าปริมาณน้ำนั้นลดลงมากกว่าคืบหนึ่งแล้วนะคะทำให้บ้านเรือนของชาวบ้านทั้งสองฝั่งคือชุมชนโรงอ่างนะคะที่อยู่ทางด้านขวามือของดิฉันและชุมชนจะบางตีกอตอนนี้สถานการณ์น้ำนั้นได้กลับมาสู่ภาวะปกติแล้วนะคะชาวบ้านเริ่มกลับไปอยู่ในบ้านของตัวเองแม้ว่าบ้านบางหลังนั้นจะเสียหายอย่างหนักจากน้ำท่วมที่ผ่านมาค่ะนี่คือบรรยากาศทั้งหมดจากปัตตานีค่ะ
ขอบคุณคุณติชิลาค่ะ
ขอบคุณครับ